รถเชฟ Sonic นะครับใช้งานมา แปดหมื่นสองพันยี่สิบสี่ กิโลเมตร อาการ ตอนเช้าเย็นนะฮะกลางคืนเย็นฝนตกเย็น แต่ แดดร้อนๆสู้แดดไม่ไหวนะฮะ ใช้งานมาแล้ว แปดหมื่นสองพัน ยี่สิบสี่ กิโล เก้าโมงสามสิบเก้านาที test โดยเปิด speed แรงสุด แอร์เย็นได้ สิบเก้าจุดแปด องศานะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ปกติอะ มันต้องเย็นมากกว่านี้ไง เย็นลงมาเยอะกว่านี้ อ่าเอาเติมหนึ่งขีด เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว สิบเก้าจุดหนึ่งนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู ความร้อนก็อยู่ต่ำกว่าสองร้อยนะ ตอนนี้ตอนที่สิบเก้าองศาความร้อนต่ำกว่าสองร้อย ความเย็นลงมาเริ่มลงมาแล้ว นะ ความเย็นลงมาสิบเจ็ดองศา ความร้อนขึ้นไปสองร้อยนะสองร้อย เติมน้ำยาไปหนึ่งขีดนะฮะเทสการทำงานระบบความเย็นลงมา สิบสามจุดสอง ความร้อนอยู่สองร้อยนะ เร่งเครื่องมา เร่งเครื่องหน่อย เดี๋ยววางไว้เลยผมดู แอร์ตัดที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ความร้อน ความร้อนอยู่ สองร้อยห้าสิบ แอร์ตัด ความร้อนมันสูงนะ พี่ลองดูเนี่ยเกินสองร้อยห้าสิบไปแล้ว ตอนเช้ามันแค่สามสิบกว่าถ้าอุณหภูมิสี่สิบนี่พี่ทะลุสามร้อยแน่ ถ้าทะลุสามร้อยนี่ก็บ่ไหวแล้ว เดินเบา ไม่เร่งเครื่องเดินเบาก็อยู่ที่ เก้าจุดแปด ก็แสดงว่าคอมเพรสเซอร์ ยังสามารถฟื้นฟูได้อยู่นะครับ ฟื้นฟูได้อยู่ หลังถ่ายน้ำมันคอมหลังซ่อม เดินเบาต้องต่ำกว่าสิบองศานะฮะตัวนี้ นี้สามสิบประมาณสามสิบสี่ ในรถได้สิบ รถเชฟ sonic นะครับ เข้า ซ่อมตามคิวที่นัดไว้นะฮะ รถใช้งานมา แปดหมื่นสองพันห้าสิบแปด กิโล นะครับเข้าเช็ค วันก่อนนู้นนะฮะ เย็นไม่ฉ่ำ เติมน้ำยาให้ใช้งานก็ได้ความเย็นขึ้นมานะฮะ วันนี้เราจะเช็ครั่วกัน แปดโมงห้าสิบหกนาทีนะครับของวันพุธที่สิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ เดินเบาในรถตอนนี้ก็ เช้าๆนะ ยี่สิบเก้า องศานะครับในรถเย็นได้อยู่ เจ็ดจุดแปด นะ เจ็ดจุดแปด นะครับ เดี๋ยวถอดเช็ครั่วนะฮะดูลูกปืนถ่ายน้ำมันคอม นะฮะ ซ่อมบำรุงตามระยะนะครับเพราะว่า แปดหมื่น กว่าโลแล้วนะครับ อุณหภูมิ เจ็ดจุดแปด องศาตอนเช้านะฮะเราก็เปิดที่สปีดสอง เร่งน้ำยาสุดนะครับ เช็คกันก่อนถอดนะภายในรถ เดี๋ยวเราจะ ยกคอนโซลนะฮะถอดตู้แอร์ออกมานะครับ เช็ค หาการรั่วซึม นะฮะ ปิดได้นะครับ
ดีแล้วค่ะกับ Absolute Health เชียงใหม่ด้วยการดูแลสุขภาพโดยการแพทย์บูรณาการที่คัดสรรการรักษาจากทั่วโลกมาใช้รักษาฟื้นฟูและเสริมสร้างโดยทีมแพทย์ผู้มีประสบการณ์เพื่อให้ทุกการรักษาดีที่สุดเฉพาะบุคคล
อ่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้
ได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง สาม ศูนย์ สอง สาม เพราะสุขภาพ
มันมีวิธีแก้เจ้า ระหว่างที่มันเดือดปุด กลนๆแล้วมันจะมาเดือดโดดใส่เฮานะเจ้าเอาลองไปแยกกันดูนะเจ้า สูตรมะม่วงแผ่นเป็นการถนอมอาหารไว้ตยและราคาก็ดีตยนะเจ้ามะม่วงแผ่นกิโลตั้งหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบถึงเจ้า วันนี้เพลงติดค้างเป็นหนี้กันไว้นะ ขนาดเลยเนาะอย่างใดเดียวดีเจียงสอนต้องขอสุมาอภัยตยนะเจ้าเนาะจะตายกับ
เดินเบาความเย็นก่อนซ่อมนะฮะ ตอนเช้า ยี่สิบเก้า องศาในรถเย็นได้ เจ็ดจุดเก้า องศานะครับตัวนี้ เจ็ดจุดเจ็ด ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนเช้า ยี่สิบเก้า เดี๋ยวต้องไปดูตอนแดดร้อนๆอีกทีนึง ลองปิดแอร์ให้เราครับ ปิด เอ ซี ครับ คอมหยุดนะครับ พัดลมหยุดนะครับ เปิดแอร์ คอมทำงาน พัดลมทำงานนะครับ ดู แผงด้านหน้านะครับ ก็ยังแห้งๆฮะยังแห้งๆ ก็มีฝุ่นมีแมลงอะไรนะครับรถวิ่งมาเนาะ นะครับ นะมีเศษฝุ่นเศษแมลง นะเดี๋ยวจะได้ จัดการถอดออกมาทำความสะอาดนะ เช็ค ก่อนถอดเช็ครั่วนะครับ รถใช้งานมา แปดหมื่น กว่าโล เข้าเช็ควันก่อน เย็นไม่ฉ่ำเย็น ไม่ได้ลงมาขนาดนี้นะฮะ เย็น สู้แดดไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวต้องดูประวัติเก่าก่อนที่ถ่ายไว้วันก่อนนะฮะ โอเคครับดับเครื่องเลยลงมือ ชุดอะไหล่แอร์ของรถ เชฟ sonic นะครับที่เปลี่ยนงานซ่อมครั้งนี้ นะครับ ก็เลือกใช้ตู้แอร์ ของมาตรฐานศูนย์บริการให้เลยนะครับ นะมีชุดฟองน้ำต่างๆมาให้ครบเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย นะเปลี่ยนลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อนะลูกยาง O-ring รับประกันกรณีรั่วซึมในจุดต่างๆอีกหนึ่งปี น้ำมันคอมของใหม่ใสๆแบบนี้นะครับ นะครับตัวกรองน้ำยาแอร์นะฮะก็ ใช้ของมาตรฐานเลยนะฮะของมาตรฐานเลย นะครับ นี่ ตัวกรองฝุ่นนะครับกรองฝุ่นก็ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ ตู้แอร์พร้อม expansion valve นะพร้อม expansion valve เลย ตัว expansion valve พร้อมคอยเย็น นะฮะ เดี๋ยวของใหม่ก็ต้องเช็ครั่วนะฮะของใหม่เราก็ต้องเช็ครั่วอีก คิว ซี ก่อนเช็คก่อนเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์นะครับ ครับ ก็เป็นชุดอะไหล่ที่เราจัดให้นะรับประกันหนึ่งปี
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way.
Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you dear old man? Whisper.
เชฟ Sonic นะครับ หลังถอดหน้าปัดออกมานำตู้แอร์ออกมานะฮะ อ่า เดี๋ยวไปดูกัน ตู้แอร์ออกมาแล้วนะฮะ ก็ มีคราบ ยู วี รั่วชัดเจนนะครับ ตู้แอร์ ตู้รั่วนะครับ ตัวนี้ตู้รั่ว ตู้แอร์รั่ว เห็น ยู วี เขียวๆชัดเจนเลยนะฮะ วันนั้นเราเติมน้ำยาเข้าไปปุ๊บ แอร์เย็นขึ้นมาทันทีเลย นะฮะ คือรั่วมานานแล้วนะ รั่วแบบเขียวๆนี้ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวช่างจะได้ดูดฝุ่นทำความสะอาด หน้าปัดให้นะครับ จะได้ ดูดฝุ่น หลังหน้าปัดให้นะฮะ แล้วก็ มีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ การยกหน้าปัดออกมามันก็ดีเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการดูดฝุ่น ที่มันเกาะอยู่ภายในตรงนี้นะฮะ ให้ อ้าว เดี๋ยวทีมช่างจะได้จัดการครับ ภายในตู้แอร์นะครับ มีคราบ ยู วี ชัดเจน นะ มีคราบ ยู วี ชัดเจนเลย ตู้รั่วนะครับ หลังจากดูดฝุ่นเช็ด นะฮะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคทุกอย่าง ในรถก็กำลังเช็ดนะฮะ ในรถก็กำลังเช็ดกันอยู่ ดูดฝุ่นเช็ดกันให้นะครับ หลังเช็ด ดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเตรียมประกอบตู้แอร์นะครับ ออก ออกมา ยู วี สีเขียวๆชัดเจนเลย นะครับ ตามนี้ครับ
มาดูเช็ครั่วแผงแอร์ต่อนะคะ
เดี๋ยวมาดูคอมแอร์ของรถ เชฟ sonic นะฮะอ่ะให้ดูว่า รถ แปดหมื่น กว่าโล นะรถ แปดหมื่น กว่าโลดูหน้าคลัตช์สภาพหน้าคลัตช์ คือวันนี้ผมพูดตรงๆเนาะบางทีเราก็อยากจะ หลับหูหลับตาทำงานไปนะฮะ ให้ลูกค้าไปเสี่ยงนะฮะให้หน้าคลัตช์มันไหม้แบบนี้เนาะเนี่ยแบบให้หน้าคลัตช์มันไหม้แบบเนี้ยนะ คือไม่อยากจะแนะนำอะไรกันมากเนาะ ผมพูดตรงๆนะ คือต้องให้มีประสบการณ์อะนะรีบๆเร่งๆเสร็จ นะครับแล้วก็ รถไป ลูกปืนไหม้อย่างเงี้ยนะฮะลูกปืนไหม้เนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่มออกสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะเริ่มไหม้ ก็ต้องมันให้มันไหม้อย่างเงี้ยนะฮะ คือคือผมไม่รู้นะว่าวันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำมันคอมนะฮะ อ่ะอันนี้น้ำมันคอมรถใช้งานมา แปดหมื่น กว่าโล นะน้ำมันคอมใช้งานมา แปดหมื่น กว่าโล นะอันนี้ก็เป็นการถ่ายครั้งแรกนะถ่ายครั้งแรกตรงนี้สนิมขึ้นแล้วนะสนิมขึ้นละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกปืนให้นะครับจะเปลี่ยนลูกปืนให้ นะลูกปืนที่อยู่ข้างในเนี่ยฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกปืนนะฮะเดี๋ยวจะปาดหน้าเจียจานให้ไม่เรียบแล้วนะเนี่ยถ้าเอามือมันลูบดูตรงนี้จะเห็นแล้วมันไม่เรียบแล้ว นะมันไม่เรียบแล้ว เพราะหน้ามันเสียดสีมานานนะหน้ามันเสียดสีมานาน เนี่ยอันนี้คือชุดมัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราคุยนิดนึงว่า คือคันนี้อ่ะตู้แอร์รั่ว อ่ะตู้แอร์รั่ว แล้วก็น้ำมัน ที่เราเห็นเขียวๆอย่างเงี้ย รั่วออกไป ทำให้แอร์ไม่เย็น เย็นสู้แดดไม่ไหว พอมาเติมน้ำยาแอร์อุณหภูมิลดลง ความเย็นได้ต่ำกว่าสิบองศา แอร์เย็นใช้ได้แต่น้ำมันสีเขียวๆเนี่ยรั่วที่ตู้แอร์ แล้ว รถ แปดหมื่นกว่าโลถ้าวันนี้เราไม่แนะนำให้ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมัน เราไม่แนะนำให้เปลี่ยนลูกปืน ลองคิดดูครับว่าหลังจากนี้อีกสักสองเดือนหน้าคลัตช์คอมไหม้ หลังจากนี้อีก สามสี่ เดือนคอมเพรสเซอร์เกิดเสียงดัง เพราะว่าน้ำมันที่มันรั่วออกไปเนี่ยมันทำให้เราไม่รู้ว่าในระบบมันมีน้ำมันเท่าไหร่ อ่ะผมให้ดูว่ามาดูด้านข้างเนี่ย อ่ะดูกันเลยนะครับอ่ะวันนี้ อ่ะดูว่ามันมีกี่ซีซี อ่ะกี่ซีซีครับ เห็นกล้องชัดไหม อ่ะ ก็ ดูกันนะครับว่ามันมีน้ำมันอยู่กี่ซีซี นะครับฉะนั้นคือวันนี้เนี่ย ในคู่มือรถมันไม่มีให้ตรวจเช็คระบบแอร์ ท่านลองกลับไปถามศูนย์บริการดูว่าเขาเช็คอะไรให้รถท่านมั่ง ผมพยายามแนะนำ พยายามอธิบายพยายามนำเสนอแนวทางการซ่อมแอร์ ซ่อมตามอาการที่เจอคือตู้รั่ว เจอตู้รั่วเปลี่ยนตู้ ซ่อมฟื้นฟูระบบถ่ายน้ำมันคอม ซ่อมป้องกันระบบก็ชิงเปลี่ยนลูกปืนเพราะมันใช้สายพานเส้นเดียวไม่งั้น ลูกปืนหน้าคลัตช์มันไหม้สายพานขาด นะฮะสายพานขาดรถก็ไปไหนไม่ได้ วันนี้เราพยายามออกมาพูดออกมาแนะนำ นะสิ่งไหนถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี กับรุ่นน้องของท่าน ญาติท่านเพื่อนท่าน แนะนำกันครับ ถ้าวันหนึ่งรถเขาเสียกลางทางเขาก็โทรมาหาท่านอยู่ดี รถเสีย มาลากหน่อย มารับหน่อย ตอนนี้ให้ลากไปอู่แล้ว กลับบ้านไม่ได้ มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้น อยู่ทุกวัน นะฮะเพราะรถในเมืองไทยมีหลายล้านคัน แต่วันนี้ผมพยายามสะท้อนการทำงานออกมานะฮะ ผมก็ต้องมาแนะนำสไตล์ของผมว่าเช็คแอร์กันเถอะครับ ดูลูกปืนนะครับถ่ายน้ำมันคอมเถอะครับ เพื่ออายุการใช้งานคอมเพรสเซอร์ที่ดี นะครับเนี่ยผมก็ต้องมาแนะนำแบบนี้ อยากให้ทุกท่าน ได้ตรวจเช็คระบบแอร์รถท่านมั่ง นะฮะอะไรมันมีการสึกหรอ มันต้องการการบำรุงรักษาต้องการการซ่อมซ่อมแซม แต่หลายท่านไม่ได้ดูแล แล้วพอถึงวันหนึ่งมันเสีย เสนอซ่อมแอร์ นะฮะเปลี่ยนตู้เปลี่ยนอะไรหลายพันบาทเป็นหมื่นบาท หมื่นกว่าบาท หลายท่านตกใจ ตกใจแล้วผมเอาทำไงอ่ะ มัน มันเป็นความผิดของเราเหรอที่เราเสนออะไรที่มันมาตรฐาน ที่เราสั่งอะไรที่มันดี เหมือนกับศูนย์บริการ เพราะว่าเราเห็นถึงคุณภาพความเย็น เราเห็นถึงการทำงานที่ดี นะครับเย็นไวใช้ทนมีรับประกัน ไม่ต้องเสียเวลาซ่อมหลายรอบ อยากให้ทุกท่านเข้าใจนะ เดี๋ยวไปดูกัน ตู้รั่ว นะครับ อ่ะ นะครับชุดตู้แอร์ ของใหม่และของเก่านะครับ นะครับก็ ตู้เก่ารั่วชัดเจน กรองฝุ่น นะครับ นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวชุดนี้ก็เตรียมประกอบแล้วนะฮะเดี๋ยวเช็ครั่ว คิว ซี ตู้แอร์ ครับ เช็ครั่ว ตู้แอร์ใหม่ของเชฟ sonic นะครับ เลือกใช้อะไร มาตรฐานนะครับ แทนของเดิมนะครับที่รั่ว ที่หมดอายุนะฮะ เช็ครั่วก่อนติดตั้งครับ รับประกันตู้แอร์นานหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ